สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรม2ซามูเอลด้วยกันนะครับนี่เป็นหนังสือเล่มที่10ในพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับตอนนี้เรากำลังศึกษาภาพรวมของพระคัมภีร์กำลังดูแต่ละเล่มด้วยกันนะครับเพื่อเข้าใจภาพรวมหรือภาพใหญ่ของพระคัมภีร์มากยิ่งขึ้นนะครับเราได้เห็นในพระธรรมผู้วินิจฉัยว่าต่างคนต่างทำในสิ่งที่ถูกต้องในสายตาของตัวเองและพระคัมภีร์บอกเราว่าไม่มีกษัตริย์อยู่ในอิสราเอลก็คือมันวุ่นวายนะครับมันขาดความเป็นระเบียบแต่ในหนังสือเล่มต่อมาเราก็เห็นว่ามีความหวังว่ากษัตริย์กำลังจะมานะครับเพราะ ท้ายเล่มพระธรรมนางรูธบอกเราว่า ดาวิดเป็นหลานของนางรูธนะครับ แล้วเมื่อเรามาถึงพระธรรม1ซามูเอล กษัตริย์ได้มาแล้วระบบกษัตริย์ในอิสราเอลได้เริ่มต้นแล้วนะครับกษัตริย์องค์แรกคือซาอูลแต่เราเห็นมาแล้วว่าซาอูลซึ่งเป็นกษัตริย์องค์แรกนั้นถูกพระเจ้าปฏิเสธเพราะความผิดบาปของเขาต่อมาจากซาอูลกษัตริย์ที่พระเจ้าเลือกก็คือดาวิด นะครับเราได้เห็นมาแล้วว่าประสบการณ์ของกษัตริย์ดาวิดหลายๆอย่างนะครับ เป็นสิ่งที่เล็งถึง พระเยซูคริสต์ผู้เป็นลูกหลานของดาวิดนะครับเราเห็นว่าดาวิดถูกข่มเหงโดยไม่มีสาเหตุ พระเยซูก็ถูกข่มเหงถูกเกลียดชังโดยที่ไม่มีสาเหตุเหมือนกันแล้วก็ครั้งที่แล้วนะครับเราก็เห็นการเลืองอำนาจของดาวิดเขาก็ได้ประสบความสำเร็จเยอะ เอาชนะศัตรูรอบข้าง และ อิสราเอลทั้งหมดทุกเผ่าในอิสราเอลได้มาอยู่ใต้อำนาจของดาวิดแต่อาทิตย์นี้นะครับเราจะเห็นในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับครั้งที่แล้วเราจะเห็นการล้มลงในความบาปของดาวิดเป็นข่าวเศร้านะครับที่เราจะเห็นความผิดบาปของดาวิด แต่เรื่องราวนะครับมันไม่ได้จบลงด้วยความบาปของดาวิดความเมตตาของพระเจ้า จะเอาชนะความผิดบาปของดาวิดนะครับนั่นคือข่าวดีสำหรับดาวิดด้วยและสำหรับคนบาปเราในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับครั้งที่แล้วเราได้มาดูใน2ซามูเอลบทที่1ถึงบทที่10และวันนี้จะเป็นบทที่11ถึงบทที่24นะครับเราจะดูแค่ภาพย่อๆนะครับเราจะไม่ได้ดูรายละเอียดทั้งหมดแต่ถ้าพี่น้องมีโอกาสก็อยากจะแนะนำให้กลับไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับเราจะดูเฉพาะประเด็นใหญ่บางข้อในบทเหล่านี้นะครับบทแรกนะครับเปิดด้วยการพูดถึงความผิดบาปของดาวิดนะครับนั่นก็คือบาปที่ดาวิดทำกับ นางบัตเชบา มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่กองทัพอิสราเอลออกไปสู้รบแต่กษัตริย์ดาวิดอยู่ที่ราชวังของเขาแล้วก็วันหนึ่งนะครับขณะที่ดาวิดอาศัยอยู่ในราชวังเมื่อเขาออกไปข้างนอกบนดาดฟ้าของราชวัง เขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังอาบน้ำอยู่นะครับแล้วแทนที่เขาจะกลับไปในราชวังหรือมองไปที่อื่นเขาก็ส่งคนไปถามหาว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร มีคนกลับมารายงานว่า เป็นบัตเชบา ผู้เป็นภรรยาของ ผู้ชายชื่ออุริยา อุริยาเป็นทหารคนหนึ่งในกองทัพของอิสราเอลนะครับเพราะฉะนั้นเป็น คนที่รับใช้กษัตริย์ดาวิดนะครับแต่ถึงแม้ผู้หญิงคนนี้จะเป็นของผู้ชายคนอื่นแล้วดาวิดก็อยากจะอยู่กับบาเชบานะครับดาวิดก็ส่งคนไปนำบาเชบามาหาเขาเขาก็นอนกับเขาและในที่สุดนะครับบาเชบาก็ตั้งท้องด้วย เมื่อเขาบอกข่าวกับดาวิดว่าเขาท้อง ดาวิด พยายามที่จะปกปิดความผิดบาปของเขา เขาทำยังไงครับดาวิดนำอุริยากลับมาจากการ สู้รบกลับมาจากสงครามพยายามที่จะส่งอุริยากลับไปหาภรรยาเพื่อเขาจะได้อยู่ด้วยกันนอนด้วยกันและอุริยาจะคิดว่า ลูกในท้องของบาเชบาเป็นของเขาเองนะครับ แต่อุริยาไม่ยอมกลับไปหาภรรยานะครับเพราะว่าทหารก็ยังสู้รบกันอยู่เขาก็เลยไม่ยอมที่จะสุขสบายขณะที่ทหารเพื่อนทหารกำลังลำบากกันเมื่อแผนการของดาวิดไม่สำเร็จสุดท้ายเขาก็ส่งอุริยากลับไปสู้รบและกษัตริย์ดาวิดให้อุริยาอยู่ในที่ในสนามรบที่จะทำให้เขาถูกฆ่าจนได้คือดาวิดสั่งให้ทหารคนอื่นถอยออกมาแล้วในที่สุดอุริยาก็ถูกฆ่านะครับ ข้อสุดท้ายของพระธรรม2ซามูเอลบทที่11บอกเราว่าแต่สิ่งซึ่งดาวิดทรงทำนั้นชั่วร้ายในสายพระเนตรพระยาเวห์พระเจ้าก็ยังมองเห็นนะครับพระเจ้ายังมองเห็นในสิ่งที่ดาวิดได้ทำ แม้อุริยาจะไม่รู้ก็ตาม พระเจ้าก็ยังรู้นะครับพระเจ้ายังมองเห็นความชั่วร้ายของกษัตริย์ดาวิดอยู่ บางทีผมจะเล่นเกมซ่อนหากับลูกสาวของผมนะครับแล้วก็ ที่ซ่อนโปรดของลูกสาวจะเป็น ใต้โต๊ะลูกสาวผมก็ชอบซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นแล้วจริงๆนะครับสำหรับผู้ใหญ่แล้ว ที่ที่เขาซ่อนมันหาไม่ยากนะครับ ผมเห็นได้ชัดเจน ทำให้ผมคิดถึงเรื่อง กษัตริย์ดาวิดกับพระเจ้านะครับพระเจ้ามองเห็นกษัตริย์ดาวิดตลอดเวลาพระเจ้าเห็นความผิดบาปที่ดาวิดทำนะครับแม้ คนอื่นจะไม่เห็นแต่พระเจ้ามองเห็นทุกสิ่งนะครับ พระธรรมฮีบรูบทที่4ข้อ13บอกเราว่า
ไม่มีสิ่งทรงสร้างใดๆถูกปิดซ่อนไว้จากพระองค์ แต่ตรงกันข้ามทุกสิ่งก็ปรากฏแจ้งต่อพระเนตรของพระองค์ผู้ซึ่งเราจะต้องถวายรายงานด้วย
พระเจ้ามองเห็นทุกสิ่งนะครับไม่มีสิ่งใดๆที่ถูกซ่อนไว้จากพระเจ้าจากสายตาของพระเจ้า เพราะฉะนั้นนะครับหลังจากนั้นในพระธรรม2ซามูเอลบทที่12พระเจ้าส่งผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งชื่อนาธานไปหาดาวิดและนาธานก็เล่าเรื่องให้กษัตริย์ฟังเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคนมั่งมีที่มีฝูงสัตว์เยอะแล้วก็มีคนยากจนคนหนึ่งซึ่งมีลูกแกะแค่ตัวเดียวเมื่อคนร่ำรวยคนนี้มีแขกมาหาที่บ้านแทนที่จะเอาสัตว์ของตัวเองฆ่าไปเลี้ยงให้กับแขกของเขาเขาก็เอาลูกแกะ ตัวเดียวของคนยากจนคนนี้มาเลี้ยงแขกของเขาซึ่งเมื่อดาวิดได้ยินแบบนี้แล้วเขาก็โกรธมากนะครับเขาก็บอกว่าคนนั้นจะต้องตายนะครับเขาจะต้องคืนให้4เท่าแต่ในที่สุดนะครับนาธานก็เปิดเผยความผิดบาปของดาวิดโดยบอกว่า
ฝ่าพระบาทนั่นแหละคือชายคนนั้น พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เราได้เจิมตั้งเจ้าไว้ให้เป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอล และเราช่วยกู้เจ้าออกมาจากมือของซาอูล และเราได้มอบเชื้อวงศ์เจ้านายของเจ้าให้เจ้า และได้มอบเหล่าเหสีของเจ้านายของเจ้าไว้ในอกของเจ้า และมอบวงวานของอิสราเอลและยูดาห์ให้แก่เจ้า ถ้าเท่านี้ยังน้อยไป เราจะเพิ่มให้มากมายกว่านี้ ทำไมเจ้าดูหมิ่นพระวจนะของพระยาเวห์ทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรของพระองค์ เจ้าประหารอูริยาคนฮิตไทด้วยดาบ เอาภรรยาของเขามาเป็นภรรยาของเจ้า และฆ่าเขาเสียด้วยดาบของคนอัมโมน เพราะฉะนั้นบัดนี้ดาบนั้นจะไม่คลาดไปจากราชวงศ์ของเจ้าตลอดไป เพราะเจ้าได้ดูหมิ่นเรา เอาภรรยาของอุริยาคนฮิตไทมาเป็นภรรยาของเจ้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า นี่แน่เราจะให้เหตุร้ายเกิดขึ้นกับเจ้า จากครอบครัวของเจ้าเอง และต่อหน้าเจ้า เราจะเอาเหล่าภรรยาของเจ้าไปให้แก่เพื่อนของเจ้า ผู้นั้นจะนอนร่วมกับเหล่าภรรยาของเจ้าอย่างเปิดเผย เพราะเจ้าทำการนั้นอย่างลับๆ แต่เราจะทำการนี้ต่อหน้าอิสราเอลทั้งสิ้นอย่างเปิดเผย ดาวิดจึงรับสั่งกับนาธานว่า เราได้ทำบาปต่อพระยาเวห์แล้ว และนาธานทูลดาวิดว่า พระยาเวห์ทรงให้อภัยบาปของฝ่าพระบาทแล้ว ฝ่าพระบาทจะไม่สิ้นพระชนม์อย่างไรก็ตาม เพราะฝ่าพระบาทได้หมิ่นประมาทพระยาเวห์จริงๆ ด้วยการกระทำครั้งนี้ ราชโอรสที่ประสูติมานั้นจะสิ้นพระชนม์แน่นอน
ตอนแรกนะครับดาวิดพยายามที่จะปกปิดความผิดบาปของเขาให้อุริยาไปนอนกับภรรยา อันนี้ทำไม่ได้ก็เลยหาแผนการอื่นจะฆ่าแต่ยังไงครับพระเจ้ามองเห็นทุกสิ่งพระเจ้าก็ยังมองเห็นทุกสิ่งที่ดาวิดทำแต่เมื่อพระเจ้าส่งผู้เผยพระวจนะมาหาเขา เขาก็ยอมรับนะครับในพระธรรมสดุดีบทที่51นะครับเราก็เห็นบทเพลงที่กษัตริย์ดาวิดเขียนหลังจากเขาทำผิดล่วงประเวณีกับบัตเชบานะครับผมอยากจะอ่านให้พี่น้องฟังจากสดุดีบทนี้สักหน่อยนะครับเพื่อจะได้เห็นถึงใจที่แตกสลายของดาวิดหลังจากพระเจ้ามาเปิดเผยความผิดบาปของเขา
ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์ตามความรักมั่นคงของพระองค์ตามพระกรุณาอันอุดมของพระองค์ขอทรงลบบรรดาการละเมิดของข้าพระองค์ขอทรงล้างข้าพระองค์ให้หมดจดจากความชั่วของข้าพระองค์และขอทรงชำระข้าพระองค์จากบาปของข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ทราบถึงการละเมิดของข้าพระองค์แล้วและบาปของข้าพระองค์อยู่ต่อหน้าข้าพระองค์เสมอข้าพระองค์ได้ทำบาปต่อพระองค์ต่อพระองค์เท่านั้นและได้ทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรพระองค์ ดังนั้นพระองค์ทรงชอบธรรมในการพิพากษาและไร้ตำหนิในการตัดสินนั้น
ในสดุดีบทนี้นะครับดาวิดยอมรับเลยว่าเขาได้ทำผิดต่อพระเจ้า เขาว่าต่อพระเจ้าเท่านั้นนะครับเขาก็ยอมรับความชั่วร้ายของตัวเอง ตอนแรกเราเห็นเขาปกปิด พยายามที่จะซ่อนมัน แต่ในที่สุดครับเขาก็สารภาพออกมาเขาก็ สารภาพกับพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตานะครับเปลี่ยนจากการปกปิดกลายมาเป็นการสารภาพต่อพระเจ้าการยอมรับผิดต่อพระเจ้าพี่น้องนะครับในเหตุการณ์ของดาวิดตรงนี้มันมีบทเรียนให้พวกเราด้วยนะครับมันง่ายมากนะครับที่เราจะพยายามปกปิดหรือซ่อนความผิดบาปของเราเพราะอะไรครับ เพราะมันเจ็บที่จะนำมันออกมาในความสว่าง
ในฐานะของคริสเตียนคำถามก็คือว่า เราจะทำยังไงกับความผิดบาปที่พระเยซูได้จัดการไปแล้ว
เราจะพยายามจัดการความผิดบาปของเราด้วยตัวเอง หรือจะไปหา ทางแก้ในพระเยซูคริสต์ พระธรรม1ยอห์นบทที่1ข้อ9บอกเราว่า
ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงซื่อสัตย์และเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น
พี่น้องสังเกตไหมครับถ้าเราสารภาพบาปของเราพระเจ้าก็จะให้อภัยมันพระเจ้ามันจะเมตตาเราพระเจ้าจะให้เราในสิ่งที่เราไม่สมควรจะได้รับ
แล้วอะไรคือที่มาของการยกโทษและการชำระนี้ล่ะ1ยอห์นบทที่1ข้อ7บอกเราว่าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราให้ปราศจากบาปทั้งสิ้น
พระโลหิตของพระเยซูคือคำตอบ พระโลหิตของพระเยซูคือคำตอบสำหรับคนสกปรกเรา คนเราที่เกิดมาในความบาปทำบาปมา ตลอดชีวิตและแม้แต่สำหรับเราที่เป็นคริสเตียนณเวลานี้นะครับ เราก็ยังมีปัญหากับความผิดบาปทุกวัน ทุกวันนะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ในสายตาของคนบางคนนะครับแต่เราอย่าลืมนะครับว่า บาปที่เราทำอย่างเช่นบาปที่ดาวิดทำกับบาเชบา ดาวิดบอกว่าข้าพระองค์ได้ทำบาปต่อพระองค์เท่านั้นก็จริงอยู่ว่าเมื่อเราทำผิดบาปต่อคนอื่นก็มีเรื่องระหว่างเราสองคน แต่ในขณะเดียวกันครับสิ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในการทำบาปคือเราทำชั่วร้ายต่อพระเจ้า ทุกครั้งที่เราทำบาปแม้จะเป็นบาปที่เราทำต่อคนอื่น เป็นบาปที่เราทำต่อพระเจ้าเป็นหลักนะครับ พระเยซูได้หลั่งเลือดของพระองค์ เพื่อคนสกปรกอย่างดาวิด ที่ ทำผิดล่วงประเวณีที่ฆ่าคน พระเยซูตายเพื่อคนสกปรกอย่างดาวิด พระเยซูตายเพื่อคนสกปรกอย่างเราณเวลานี้เราจะทำยังไงกับความผิดบาปของเรานะครับเราจะยอมมาหาพระองค์พร้อมกับการสารภาพบาปของเราเราจะ ยอมมาหาพระองค์พร้อมกับการละทิ้งความผิดบาปของเรา หรือ เราจะไปหาวิธีแก้ โดยปกปิดมัน ซ่อนมันปฏิเสธว่าเราได้ทำบาปเราอย่าทำอย่างนั้นนะครับ ให้เราทรยศตัวเองดีกว่า ให้เราฟ้องตัวเองดีกว่านะครับนั่นคือ ที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับเราอย่าวิ่งหนีจากพระเจ้าเหมือนอาดัมเอวาหรือโยนานะครับ เราอย่าใช้ข้ออ้างเหมือนซาอูล เราอย่าปกปิดมันเหมือนอย่างที่ดาวิดทำในตอนแรก แต่ให้เราทำเหมือนกับดาวิดตอนท้าย สารภาพข้าพระองค์ได้ทำบาปต่อพระเจ้า นั่นแหละคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับพระธรรมโรมบทที่4ข้อ7ถึงข้อ8บอกเราว่า
คนทั้งหลายซึ่งพระเจ้าทรงยกการอธรรมของเขาแล้วและพระเจ้าทรงกลบเกลื่อนบาปของเขาแล้วก็เป็นสุขบุคคลที่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงถือโทษก็เป็นสุข
แทนที่จะซ่อนความผิดบาปของเราก็ให้เราซ่อนตัวอยู่ในพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ดีกว่าครับถ้าเราไม่ยอมปกปิดมันถ้าเราไม่ยอมซ่อนมัน พระเจ้าก็จะกลบเกลื่อนมันให้เราพระเจ้าก็จะยกโทษมันให้เราครับการสารภาพบาปการยอมรับผิดมันเจ็บปวด แต่ความเจ็บปวดที่มาจากการสารภาพบาปก็ดีกว่าความเจ็บปวดที่มาจากการไม่ยอมสารภาพมันครับการอยู่ในความมืดเป็นสิ่งที่เนื้อหนังของเราชอบนะครับ แต่เราเป็นลูกแห่งความสว่างเพราะฉะนั้นเราควรที่จะดำเนินชีวิต ในความสว่างในความบริสุทธิ์ในความโปร่งใสนะครับให้เราปฏิเสธตัวเองให้เราทรยศตัวเองนะครับ ยอม สารภาพบาปเหมือนกษัตริย์ดาวิดจากนั้นนะครับเราก็เห็นว่าพระเจ้าให้อภัยความผิดบาปของดาวิดแต่มันก็ยังมี ผลลัพธ์ของมันอยู่นะครับมีการแตกแยกเกิดขึ้นในครอบครัวของดาวิดนะครับตัวอย่างเช่นอัมโนนลูกชายของดาวิดข่มขืนลูกสาวของเขาชื่อทามาจากนั้นลูกชายของดาวิดอีกคนหนึ่งชื่ออับซาโลมฆ่าอัมโนนสำหรับการข่มขืนน้องสาวของเขาแล้วก็อับซาโลมกบฏต่อพ่อกบฏต่อกษัตริย์ดาวิดนะครับเขาพยายามที่จะตั้งตัวเป็นกษัตริย์แทนดาวิดแทนพ่อของเขา ดาวิดก็ต้องหนีออกจาก ราชวังออกจากเยรูซาเล็มไปซ่อนตัวอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับและในที่สุดทหารของดาวิดฆ่าอับซาโลมลูกชายของดาวิดความผิดบาปของดาวิดนำไปสู่ความเจ็บปวดมากมายในครอบครัวของดาวิดนะครับแต่อย่างที่ผมว่าตอนแรกนะครับ ความผิดบาปของดาวิดไม่ใช่จุดจบของเรื่องพระเจ้าไม่ได้ปฏิเสธตระกูลของดาวิดเหมือนอย่างที่ทำกับซาอูลนะครับพระเจ้าอนุญาตให้ดาวิดมีลูกกับบัตเชบาอีกคนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นชื่อ ซาโลมอนแล้วก็ซาโลมอนนะครับได้เป็นกษัตริย์ต่อไปหลังจากดาวิดเราอาจจะคิดว่าเพราะดาวิดทำผิดกับผู้หญิงคนนี้ก็ไม่มีทางที่สองคนนี้จะมีลูกที่จะได้เป็นกษัตริย์ต่อไปแต่นั่นเป็นสิ่งที่ให้เราเห็นความเมตตาของพระเจ้านะครับและในพระธรรมเล่มต่อไปก็คือหนึ่งพงศ์กษัตริย์นะครับเราจะได้เห็นเรื่องราวเกี่ยวกับการครอบครองของกษัตริย์โซโลมอนนะครับหลังจากเหตุการณ์ที่วุ่นวายมากมายในพระธรรม2ซามูเอลนะครับ ในเรื่องครอบครัวของดาวิดเรื่องอับซาโลมพระเจ้าก็นำกษัตริย์ดาวิดกลับมาอยู่ที่เยรูซาเล็มกลับมาที่ราชวังของเขาจริงๆนะครับการที่เราเห็นกษัตริย์ดาวิดล้มเหลวแบบนี้ในพระธรรม2ซามูเอล ทำให้เรา มองไปข้างหน้าที่กษัตริย์ที่ดีกว่านะครับดาวิดไม่ใช่กษัตริย์ที่เราต้องการจริงๆแม้เขาจะเป็นกษัตริย์ที่ดีแม้เขาจะทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ดีครับ เราก็เห็นการล้มเหลวครั้งใหญ่ ในการทำบาปกับบัตเชบาและการฆ่าสามีของเขาดาวิดก็เหมือนเราทุกคนนะครับเขาก็ล้มเหลวเหมือนเราทุกคนเมื่อเราทำบาปเราตอบสนองยังไงครับขออย่าให้เราเป็นเหมือนอาดัมและเอวานะครับที่เย็บใบไม้เอาเป็นผ้าให้กับตัวเองเพื่อปกปิดร่างกายของเขา พี่น้องสังเกตนะครับในปฐมกาลบทที่3พระเจ้าทำยังไงพระเจ้าเอาหนังสัตว์มาปกปิดร่างกายของอาดัมและเอวา วิธีของพระเจ้าในการปกปิดร่างกายของเขาดีกว่า วิธีของพระเจ้าในการปกปิดหรือว่าในการกลบเกลื่อนความผิดบาปของเราดีกว่าวิธีของเรานะครับ เราอย่าซ่อนความผิดบาปของตัวเองเราอย่าปกปิดความผิดบาปของตัวเองนะครับถ้าณเวลานี้เรามีความผิดบาปที่เรากำลังปกปิดอยู่ ให้เราสารภาพมันกับพระเจ้าการหลั่งเลือดของพระเยซูรับรองว่าพระเจ้าจะให้อภัยเรานะครับถ้าเราสารภาพมันแล้วถ้าเราเชื่อวางใจในพระเยซูแล้วถ้าเราหันกลับจากความผิดบาปนั้นแล้ว เรามั่นใจในพระคำของพระเจ้าได้เลยนะครับว่าไม้กางเขนได้กลบเกลื่อนมันแล้วมันก็หายไปนะครับ
ผู้เขียนพระธรรมฮีบรูเตือนสติเราในข่าวดีของพันธสัญญาใหม่ที่อ้างมาจากพระธรรมเยเรมีว่าเราจะเมตตาต่อการกระทำของพวกเขาและจะไม่จดจำบรรดาบาปของพวกเขาไว้เลย สำหรับคนที่พยายามปกปิดความผิดบาปของตัวเองพยายามที่จะซ่อนมันจากพระเจ้า มันก็ไม่มีวันที่จะพ้นจากสายตาของพระเจ้าได้ แต่สำหรับคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูนะครับ คนที่มาเชื่อวางใจในพระโลหิตของพระเยซูที่ถูกล้างออกเพราะบาปของเรานั้น พระเจ้าบอกว่าจะไม่จดจำความผิดบาปของเรา
ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ พระวจนะของพระองค์สำหรับพระธรรม2 ซามูเอล ในข้อเหล่านี้เราเห็น ผลกระทบของอาดัมในชีวิตของดาวิดเราเห็นความผิดบาปของดาวิดการล้มเหลว ซึ่ง บอกเราอีกครั้งหนึ่ง ว่าพระเยซูคริสต์เท่านั้น ที่ปราศจากความผิดบาปนอกจากพระองค์แล้ว เราเป็นคนบาปทั้งนั้น และแม้แต่สำหรับเราที่เป็นคริสเตียนณเวลานี้ ขอพระองค์อย่าให้เรา แกล้งว่าเราไม่มีบาป เหมือนที่หนึ่งยอห์นได้บอก ขออย่าให้เราแกล้งว่าเราไม่มีบาป แต่ขอพระองค์ช่วยเราที่จะ มีความกล้าหาญในการสารภาพบาปนั้นมีความถ่อมใจในการสารภาพบาปนั้น ขอให้เราดำเนินชีวิตใน ด้วยความจริงใจ ต่อหน้าพระองค์ เพราะสิ่งที่ พระองค์ประสงค์ คือความเป็นจริงความจริงใจ ภายในเรา มันไม่สำคัญว่าเราจะดูดีถ้าชีวิตภายในมันไม่ได้ดีจริงๆเพราะฉะนั้นขอพระองค์ช่วยเราทุกคน เมื่อเราทำผิดบาปที่จะสารภาพบาปนั้น และขอพระองค์ช่วยเราที่จะมีความมั่นใจในการ ยกโทษบาปนั้นด้วย เพราะบางครั้งหรือหลายๆครั้งอาจจะมีพี่น้องบางคนในเราที่ต่อสู้กับเรื่อง ความมั่นใจในความรอดของเราหรือความมั่นใจในการยกโทษบาปของเรา เราอาจจะยังรู้สึกว่าพระเจ้าไม่ได้อยู่ฝ่ายเราหรือเราอาจจะยังรู้สึกว่า บาปนั้นยังไม่ได้รับการอภัยเรายังรู้สึกละอายใจอยู่ แต่ขอให้ ความรู้สึกของเราสอดคล้องกับความจริงของพระองค์ ขอให้เรา รู้สึกมั่นใจในความรอดที่พระองค์นำมาให้เราผ่านทางพระเยซูคริสต์ขอให้เราร่าเริงใน การยกโทษของพระองค์ ขอให้เรามีความสุขเพราะ คนที่เป็นสุขก็คือคนที่พระเจ้าได้กลบเกลื่อนความผิดบาปของเขานั่นก็คือพี่น้องคริสเตียนเราทุกคน ความผิดบาปของเราไม่ได้กำหนดอนาคตของเรา ความผิดบาปไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา และในเมื่อพระองค์ทราบแล้ว ขอให้เรา ไม่เฉยช้าในการสารภาพต่อพระองค์และในผู้อื่นที่เราได้ทำผิดต่อเขาด้วย ขอพระองค์ช่วยเรา เรายังอ่อนแอเรายัง ต่อสู้ อยู่ทุกวันนี้ ขอบคุณที่พระเยซูเป็น พระเอกของเรื่องเป็นกษัตริย์ของเราเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราเป็นความหวังนิรันดร์ของเรา สรรเสริญพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า